สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทนะครับสั่งซื้อรถโบกี้ปั้นจั่นกู้ภัยซึ่งนำมาแทนของเดิมที่ใช้งานมามากกว่า ห้าสิบเจ็ด ปีโดยสั่งมาทั้งหมด สาม คันนะครับมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายสิริพงษ์พฤทธิพันธ์รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทเปิดเผยว่าขณะนี้รถโบกี้ปั้นจั่นกลสามคันขนาดยกได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ตันวงเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทหรือตกคันละ สองร้อยหกสิบหก ล้านบาทจากประเทศเยอรมนีได้เดินทางมาถึงที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะนำมาใช้แทนรถโบกี้ปั้นจั่นกลรุ่นเก่าที่ใช้เครื่องต้นกำลังเป็นไอน้ำสามคันมีอายุการใช้งานมานานกว่า ห้าสิบเจ็ด ปีและมีความสามารถการยกเพียง สามสิบห้า ตันไม่เพียงพอต่อการรองรับรถจักรและรถพ่วงรุ่นใหม่ๆที่มีน้ำหนักมากจึงจำเป็นต้องใช้รถปั้นจั่นกลที่มีความสามารถในการยกสูงและพ่วงในขบวนรถที่ใช้ความเร็วได้มากกว่าเดิมโดยนายสิริพงษ์นะครับกล่าวต่อว่ารถโบกี้ปั้นจั่นกลเป็นรถโบกี้คุณภาพสูงผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัยจากประเทศเยอรมนีมีคันปั้นจั่นที่มีความยาวมากขึ้นทำให้ยกรถตกรางในพื้นที่กว้างมากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายรถปั้นจั่นหลายครั้งใช้งานบน Electrify Track และใช้งานในพื้นที่แคบหรือพื้นที่จำกัดเช่นในอุโมงค์บนสะพานทางคู่รวมถึงบนพื้นที่ลาดเอียงและยกรถตกรางในอุโมงค์ได้นายสิริพงษ์นะครับกล่าวว่าด้วยคุณภาพของโบกี้ปั้นจั่นรุ่นใหม่จะเข้ามาช่วยเพิ่มศักยภาพการดูแลความปลอดภัยในการให้บริการขนส่งทางรางให้แก่การรถไฟได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการกู้ภัยเหตุอันตรายเพราะเป็นรถที่คล่องตัวรวดเร็วเข้าช่วยกู้ภัยที่มีข้อจำกัดที่รถปั้นจั่นล้อยางของเอกชนเข้าไม่ถึงอาทิทางรถไฟยกระดับทางรถไฟสายสีแดงหรือว่าทางคู่สายใหม่หรือจุดที่กลางป่าขุบเหวไม่มีถนนเข้าถึงที่สำคัญเครื่องยนต์ยังรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดไบโอดีเซลได้ถึง บี ยี่สิบ ทำให้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในเบื้องต้นคาดว่าจะนำรถโบกี้ปั้นจั่นกลทั้งสามคันไปใช้งาน ที่โรงซ่อมรถจักรบางซื่อ โรงซ่อมแก่งคอย และโรงซ่อมอุตรดิตถ์นะครับ นี่ก็เป็นข่าวการซื้อรถที่ใช้สำหรับกู้ภัยที่เราหยิบนำมาเสนอ เนื่องจากช่วงนี้ประเทศของเราได้มีการพัฒนาระบบรางไปอย่างมากมาย ก็จำเป็นต้องมีรถที่มาใช้กู้ภัยในยามฉุกเฉิน เพื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารที่น่าสนใจ เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเรา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ